โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่เอ็มก็ยังอยู่ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในเกมของ Roblox นะครับ เอาเป็นว่า อี พี นี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อย แล้วนะครับผมสำหรับ map All Star Tower Defense สิ่งแรกนะครับพี่เอ็มก็อยากจะขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการ support ที่ดีนะครับ บอกเลยว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีมากนะครับผม แล้วก็เอาเป็นว่านะครับผมสำหรับวันนี้พี่เอ็มก็จะมารีวิวนะครับระหว่างเจ้าโจทาโร่นะครับ โจทาโร่หกดาว เลเวล แปดสิบ กับเจ้าโกโจครับ มาดูกันว่า สอง ตัวนี้ตัวละครไหนเขาจะดีกว่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ damage หรือว่าจะเป็นเรื่องของการอยู่เวลาครับผม หรือว่าจะเป็นเรื่องของระยะ และก็เรื่องของการรี skill cooldown นะครับ เอาเป็นว่าเพื่อที่จะไม่เป็นการรอช้าก็ไปรับชมกันเลย let's go อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวพี่เอ็มจะลองวางเจ้าโกโจก่อนดีกว่านะครับ งั้นเดี๋ยวพี่เอ็มจะขอวางเขาไว้ เอาเป็นโซนข้างหน้านะครับทุกคน งั้นเอาเป็นโซนนี้จะได้มองง่ายๆนะครับ โอเคสำหรับเจ้าโกโจนะครับวางเลย แล้วก็พี่เอ็มก็จะวางเจ้าโจทาโร่หกดาวไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่เอ็มจะเริ่มจากโกโจนะครับ โกโจเลเวล แปดสิบ นะครับผม อันดับแรกนะครับ อัปเกรด สี่ร้อยห้าสิบ บาทก็จัดไปครับ เรียบร้อย ตอนนี้ damage จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ ระยะ ยี่สิบห้า แล้วก็เวลาโจมตี แปดจุดห้า วินะครับ ส่วนเจ้าโจทาโร่อัปเกรด สี่ร้อย เหมือนกันหรือเปล่า พี่ไม่ชัวร์เลยครับ แล้วก็ damage หุย เดี๋ยวก่อนนะครับ คือตอนแรกครับ ตอนที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ damage ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ แล้วพออัปเกรดนะครับ เป็น damage สองพันห้าสิบแปด นะครับ ระยะ ยี่สิบ แล้วก็เวลาโจมตี ห้า วินาทีนะครับผม โอเค ตอนนี้เหมือนว่าโจทาโร่ก็น่าจะนำในเรื่องของ damage นะครับ damage กับเวลาการโจมตีนะครับ โอเค แล้วก็ขั้นที่สองสำหรับเจ้าโกโจก็จัดไปเลย ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คือ damage ตอนนี้ครับเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับผม แล้วก็ระยะกับเวลาก็ยังเท่าเดิมนะครับ ส่วนโจทาโร่อัพขั้นต่อไป เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ damage เพิ่มมาเป็น สี่พันสองร้อย นะครับ ระยะ ยี่สิบสอง เวลาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ โอเค ห้า วินาที แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไปสำหรับโกโจนะครับ หนึ่งพัน บาท ก็จะเป็น damage สามร้อยสามสิบเก้า นะครับ ระยะเพิ่มมาเป็น สามสิบ แล้วก็เวลาเหมือนจะเพิ่มใช่ไหมครับ เป็น หกจุดห้า วินาทีนะครับ แล้วก็สำหรับโจทาโร่บ้างนะครับผม ขั้นที่สามจะใช้เงินอัปเกรด หนึ่งพัน นะครับ โอเค ตอนนี้ damage เป็น แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ระยะเพิ่มมาเป็น ยี่สิบสี่ เวลาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ห้า วินาที แล้วก็สำหรับเจ้าโกโจนะครับ เหมือนว่าโกโจจะอัปเกรด ห้า ขั้นนะครับ แล้วก็โจทาโร่จะอัปเกรดแค่ สี่ ขั้นนะครับผม โอเค โกโจจัดไปกับขั้นที่สี่นะครับ ขั้นที่สี่ เพิ่ม damage มาเป็น หกร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ระยะเป็น สามสิบ เวลาก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับของโกโจ ก็จะเป็น damage หนึ่งพัน นะครับ damage หนึ่งพันสองจุดสี่ ระยะเป็น สามสิบห้า นะครับ แล้วก็เวลาโจมตี ห หกจุดห้า วินาทีนะครับผม โอเค แล้วก็สำหรับโจทาโร่นะครับ ขั้นสุดท้าย ขั้นสุดท้ายนะครับ ใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็จะไปเลย โอเค โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะครับ ตอนนี้ครับ damage ของเจ้าโจทาโร่นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือตัวละครเลเวล แปดสิบ นะครับ แล้วก็ระยะ ยี่สิบหก นะครับ เวลาโจมตี ห้า วินาทีครับผม บอกเลยว่า damage เยอะมากครับ คือ damage ของเจ้าโจทาโร่เยอะมากครับ เอาจริงๆนะครับ คือโกโจอ่ะทุกคน โกโจไม่สามารถเทียบกับเจ้าโจทาโร่ได้ครับ ในเรื่องของ damage นะครับ โกโจไม่สามารถเทียบได้แต่ว่าระยะก็คือระยะเจ้าโกโจจะเยอะกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของเวลาครับ เวลาโจมตีเหมือนว่าโจทาโร่จะไวกว่านะครับ ห้า วินาที โอเคครับผมก็ถือว่าตอนนี้ครับพี่เอ็มคิดว่านะ ในเรื่องของระยะครับโกโจชนะ แต่ว่าในเรื่องของ damage กับเวลาโจมตีอะครับ โจทาโร่จะเป็นฝ่ายที่ชนะไปนะครับ โอเคแล้วก็อย่างที่สองนะครับ เราจะมาดูกันว่าการหยุดเวลาของเจ้าโกโจกับโจทาโร่นะครับ ตัวละครไหนเขาจะเขาจะหยุดเวลาได้นานกว่ากันนะครับ เอาเป็นว่าพี่เอ็มก็จะขอใช้เป็นมือถือของพี่เอ็มนะครับผม โอเคมา <laughs> พี่เอ็มก็จะพยายามนะครับ กดมือถือพี่เอ็มให้มันหยุดเวลาพร้อมกับตัวละคร monster ที่มันขยับนะครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวพี่เอ็มขอเข้ามือถือก่อน โอเคมาครับผมสำหรับตัวละครแรกนะครับ ที่พี่เอ็มจะลองดูว่าเขาจะหยุดเวลาได้นานหรือเปล่านะครับผมก็จะเป็นเจ้าโกโจนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เอ็มจะลองกดนะครับ แล้วพี่เอ็มจะกดมือถือกดเริ่มนะครับ นับเวลาพร้อมกันกับที่พี่เอ็มกดโดเมนนะครับ โอเค สาม สอง หนึ่ง อึ๊บ หยุดเวลาครับผม ตอนนี้ยังหยุดอยู่นะครับ monster ยังไม่เดินนะครับ แล้วก็ยังไม่เดินนะครับ monster powerful ยังไม่ โอเค เหมือนว่าโกโจนะครับ ตอนนี้เวลาที่พี่เอ็มจับได้นะครับ จะเป็น เจ็ดจุดสามสี่ วินะครับ ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะนะครับสำหรับเจ้าโกโจ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นตัวต่อไปจะเป็นโจทาโร่กับ Time Stop พี สี่ นะครับ โอเค พี่เอ็มจะกดนะครับ สาม สอง หนึ่ง Time Stop โอเค ตอนนี้นะครับ ตัวละครหยุดแล้ว ยังหยุดอยู่นะครับ แล้วก็ โอ้อุ้ยเหมือนว่าขึ้น อุ้ยสำหรับโจทาโร่นะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวพี่เอ็มขอแคปภาพแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับโจทาโร่นะครับหยุดเวลาได้ หกจุดห้าสาม วินาทีนะครับ เอาจริงๆพี่เอ็มก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะตรงไปหรือเปล่าครับสำหรับการการที่พี่เอ็มใช้มือถือในการมาหยุดเวลานะครับ ผลสรุปว่าโกโจครับ โกโจเขาหยุดได้นานกว่านะครับ พี่เอ็มว่านะน่าจะเกือบหนึ่งวินาทีนะครับ โอเคแล้วก็เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการรี skill cooldown ครับ การรี skill cooldown ระหว่างเจ้าโกโจกับโจทาโร่นะครับผม ใครคนไหนเขาจะเอ่อรี skill cooldown ได้เร็วกว่ากันนะครับ เอาเป็นว่าก็กดโกโจ แล้วก็กดโจทาโร่เรียบร้อยนะครับ โอเค ตอนนี้ทั้งสองฝั่งก็ยังไม่รีนะครับ โดเมนยังไม่รี โจทาโร่ time stop ก็ยังไม่รีนะครับ เดี๋ยวพี่เอ็มจะคอยเช็คนะครับ จะคอยเช็คดูก่อนว่าตัวไหนเขาจะรี skill ได้เร็วกว่ากันนะครับ โอเค ตอนนี้เหมือนว่าก็ยังไม่รี skill ทั้งคู่นะครับ อุ้ย เดี๋ยวนะครับ โจทาโร่ ตอนนี้โจทาโร่รี skill แล้วครับผม แต่ว่าโดเมนของโกโจนะครับ ยังไม่รี skill นะครับ โอเค สรุปว่าเรื่องของการรี skill cooldown นะครับ โจทาโร่ก็ชนะไปนะครับผม แต่พี่เอ็มไม่ชัวร์นะครับว่าเขารี skill cooldown กี่วินะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ <laughs> โดเมนของโกโจก็ยังไม่รี skill cooldown นะครับ เอาเป็นว่านะครับผมอีกหนึ่งอย่างที่พี่เอ็มอยากจะทราบนะครับว่า ถ้าเจ้าโจทาโร่นะครับ เขาได้ buff จากเออร์วินครับผม เขาจะมี damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ และก็ buff นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผม damage เจ้าโจทาโร่เหรอครับ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม damage นะครับ ส่วนเจ้าโกโจ ก็ <laughs> คือเจ้าโกโจครับมีแค่ สามพัน นะครับ ซึ่งโจทาโร่ครับ ห้าหมื่น นะครับผม คือโจทาโร่ ห้าหมื่น อ๋อ แต่ว่าเหมือนว่าโจทาโร่จะโจมตีแค่หนึ่งตัวนะครับ โจทาโร่จะโจมตีหนึ่งตัว ส่วนโกโจจะโจมตีเป็น เอ โอ อี นะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เอ็มอาจจะขอมาสรุปตามนี้ คือเรื่องของ damage นะครับ เรื่องของ damage โจทาโร่จะเป็นฝั่งที่ชนะไปนะครับ แล้วก็เรื่องของเวลาโจมตีนะครับ เจ้าโจทาโร่ก็ชนะไปนะครับ แล้วก็เรื่องของการหยุดเวลานะครับ โกโจจะหยุดได้นานมากกว่าโจทาโร่นะครับ เกือบจะหนึ่งวินะครับผม แล้วก็ในเรื่องของการ reset skill cooldown นะครับ ก็น่าจะเป็นฝั่งของเจ้าโจทาโร่ชนะไปนะครับผม คือเอาเป็นว่านะครับ น้องคนไหนที่ต้องการจะเล่นใน Story Mode นะครับ พี่เอ็มคิดว่าโจทาโร่น่าจะเหมาะกว่าครับ ส่วนโกโจนะครับ ก็น่าจะเหมาะกับ Infinite Mode นะครับ เพราะว่ายังไงอะครับ ยังไงเราก็จะต้องขายเจ้าโกโจทิ้ง แล้วก็วางใหม่อยู่ดีนะครับ ถามว่าโจทาโร่นำมาใช้ได้ไหมใน Infinite Mode ก็ได้ครับผม แต่ในเรื่องของเวลาครับ โกโจอยู่ได้นานกว่าหนึ่งวิ มันก็มีผลต่อการที่เราจะนำไปเล่นใน Infinite Mode นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่เอ็มก็น่าจะมาประมาณเท่านี้นะครับผม เอาเป็นว่าน้องคนไหนคิดว่าโกโจดีกว่าก็ลองคอมเมนต์มานะครับ หรือว่าน้องคนไหนคิดว่าโจทาโร่ดีกว่าก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม หากน้องคนไหนชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่เอ็มด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีแล้วก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย